สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ดูวิธีการสร้าง Line Official Account ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของรูปภาพ รูปภาพหน้าปก รวมไปถึงสีในห้องแชทนะครับ สีในห้องแชทลักษณะนี้นะครับ เราสามารถให้เปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เราจะไปเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ของ Line Official Account ก่อนนะครับ ให้กดเข้าไปที่ Line Official Account เลยครับ จากนั้นให้กดไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ อ่าในลักษณะนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แน่ มันจะขึ้นในลักษณะนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับหนึ่งคือเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ ให้กดเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยนะครับ รูปภาพหน้าปกก็จะเป็นตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพร้อมกันเลยครับ กดไปเลย กดไปที่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ จากนั้นเลือกรูปโปรไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ จากนั้นให้ใช้รูปนี้นะครับ กดตรงนี้เลย คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ให้กดบันทึกเลยครับ เออ ตรงนี้เข้าใจไหมครับ คือถ้าเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ครั้งนี้นะครับ การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ครั้งต่อไป จะต้องเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงจะเปลี่ยนรูปต่อไปได้นะครับ จากนั้นให้กดไปที่หน้าปกเลย เปลี่ยนรูปหน้าปกนะครับ โอเคครับ ให้กดไปที่เปลี่ยนรูปหน้าปกตรงนี้เลย ตรงนี้ให้เพื่อนๆเตรียมรูปภาพมานะครับ ขนาดที่มาแนะนำก็จะเป็นนะครับ ขนาดแนะนำหนึ่งศูนย์แปดศูนย์คูณแปดเจ็ดแปดพิกเซลนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์คูณแปดเจ็ดแปดพิกเซลนะครับ และขนาดจะไม่เกินสามเมกะไบต์นะครับ ก็จะสามารถตั้งเป็นรูปหน้าปกของ Line Official Account ได้นะครับ ให้กดไปที่ใช้รูปนี้เลยครับ กดตรงนี้เลย อันนี้ถ้าเกิดจะโพสต์ไปหน้าไทม์ไลน์นะครับ ก็ให้กดโพสต์ แต่ถ้าไม่โพสต์ถ้าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฉยๆนะครับ ให้กดไปที่ไม่โพสต์ตรงนี้เลย อ่า โอเคนะครับ แน่เราก็จะได้นะครับ รูปโปรไฟล์ และก็รูปภาพหน้าปกในลักษณะนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเปลี่ยนสีของห้องแชทนะครับ ตอนแรกนะครับห้องแชทของ Line Official Account ที่สร้างใหม่เนี่ย มันจะเป็นสีในลักษณะนี้เลย สีนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนสีห้องแชทให้ลูกค้านะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ Line Official Account จากนั้นไปที่ Wallpaper ห้องแชทตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เราเลือกสีตามลักษณะของร้านค้าเราเลยครับ สมมติว่าผมใช้สีน้ำเงินเป็นสีหลักนะครับ ก็ให้กดไปที่สีน้ำเงินลักษณะนี้เลย จากนั้นกดไปที่บันทึกนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราลองมาดูแชทลูกค้าอีกทีนะครับ จากนั้นกดไปที่นี่นะครับ โลโก้ได้แสดงผลแล้วนะครับ โอเค กดเข้าไป แน่ ก็จะกลายเป็นสีฟ้าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับ ไปปรับใช้กันนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มแอดมินเข้าไปในเพจนะครับ หรือว่าการเพิ่มแอดมินคนที่ช่วยเราตอบลูกค้านะครับ เข้าไปยัง Line Official Account นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ